ทุกคนเห็น feedback แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะเริ่มจากแบบอายุน้อยสุดเลยแล้วกันพี่พี่คิดค่ะ
อ่าพี่คิดก่อนพี่คิดก่อนพี่คิดก่อน
ดีครับดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือพอเราทำซีรีส์ที่มันเป็นรีเมคอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าความเป็น
ค่ะ
original เป็นเกาหลีที่แบบเป็นมาตรฐานเนาะที่คนเขาจะเขาจะแบบอาจจะสามารถเอาไปเปรียบเทียบกันได้หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าพอพอพอเป็นเรื่องนี้ หรือแม้แต่กับเรื่องที่แล้วที่ที่ที่ผมเคยเล่นกับนนกุลไว้อะไรเงี้ยพอพอเดี๋ยวนี้พอพอความเป็นแบบไทยของเราก็รู้แนวทางแล้วว่าพอมา
ค่ะ
เอามาเป็นแบบของไทยมันต้อง interpret แล้วก็เล่าเรื่องไปไปทางไหน
ค่ะ
ก็ทำให้เขาแบบว่าไม่ได้แบบว่ามีการเปรียบเทียบหรือว่าอะไรก็เหมือนกับแบบเขาได้ดูละครหรือว่าซีรีส์เรื่องใหม่อีกหนึ่งเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเขาก็แบบสนุกทุกคนก็จะบอกสนุกอะไรเงี้ยแล้วด้วยด้วยส่วนตัวของ
ค่ะ
character ของผม อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแซวอะไรเงี้ยว่าแบบกวน ส้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ครับผมครับ
ร้ายไหมเรื่องนี้ร้ายไหม
เออจริงๆแล้วเทาๆฮะเทาๆแต่ว่าแต่จริงๆแล้วคือ
เทาเทาเทากูกำลังฮิตเลยนะ
อ่า
โซนเทาเทา
จริงๆแล้วดีดีแต่ว่าแต่ว่าเส้นเส้นด้วยด้วยด้วยหนทางของชีวิตมันพาให้ไปเทาๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะได้มีโอกาสแสดงความดีออกมาได้
อ่า
ครับผมฮะก็มีก็มีความซับซ้อนอยู่
ค่ะน้องบัวล่ะคะแบบว่าเห็น
ครับ
feedback แล้วบัวบอกโอ้โหเรื่องนี้กระแสดีมาก
ดีมากๆ คือสำหรับบัวบัวแบบพอบัวมาดูแล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนดูจริงๆอะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันดีมากๆ มันสนุกมากๆ แล้วออกไปข้างนอกคนก็ดูจริง ๆ เพราะว่าแบบคนจำได้ว่าแบบเอ้ยดูอยู่นะอัยการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาดูอยู่ที่บ้านแบบว่าเห็นตัวเองแล้วรู้สึกไงไอ้ฉันมันเล่นเก่งอย่างนี้ไหม
เออมีไหมมีไหม
เออ
ก็ก็โอเคนะ แต่แบบคือทุกคนเล่นเก่งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เห็นตัวเองในจอที่มันเป็นกระแสดีขนาดนี้รู้สึกไงคะ
ภูมิใจมาก ๆ ที่ได้มาอยู่ในเรื่องนี้เลย เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเรื่องนี้มันแบบดีมาก ๆ แล้วก็คือมีมีคนเอามาดูนะคะ แบบใน original กับกับเรื่องเรื่องที่ถ่ายอ่ะ คือเขาบอกว่าเหมือนนี่แหละคือซีรีส์รีเมคที่เคารพเกาหลีจริง ๆ คือ original จริง ๆ เพราะพอเอาออกมาแล้วอะมันรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบ มันมันมันสวยงามแล้วมันเป๊ะอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ จะไม่ถามแบบไล่มานะคุณผู้ชมขอขัดใจหน่อยขอข้ามมานิดหนึ่งนนกุลเอาไว้ท้ายสุด
ยังไงฮะ โอเคได้เลยได้เลย
อ่ะขอข้ามมาที่นีน่า
ระวังเขาหลับนะระวังเขาหลับนะข้ามไปนานนะ
รู้สึก เขาไม่หลับเนี่ยนั่งดูเขาก็เพลินแล้วคุณผู้ชมกรู
ให้เขานั่งหล่อๆไปก่อน
ค่ะนีน่าเรื่องนี้ feedback ดีเหลือเกิน
ค่ะก็ดีใจค่ะหนูก็เป็นน้องใหม่นะคะ แล้วก็ได้มาเล่นในเรื่องที่มีพี่ๆมากความสามารถมาเล่นนะคะ ก็ดีใจค่ะที่ feedback ดีแล้วก็ ภูมิใจมากๆค่ะ
อืมอ่ะคุณไนกี้
ครับ
คุณล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ผมตกใจคิดว่าคุณจะเรียกเขาว่าคุณเดี่ยวอีก
ก็
อย่าหนูทำมาหลายทีแล้ว
ให้ไนกี้เผาหน่อยไหม
คล้ายๆใช่แล้วต้องคุณคุณจะเล่าเรื่องนั้นไหมครับไม่
ใช่ เล่าได้แล้วเรามีเวลาพอใช่ไหมคะเรามีเวลาพอใช่ไหม
ใช่วันนี้เข้าใจผิดอะไรเงี้ยครับผมไนกี้
ใช่หน้าเขาเหมือนคุณเดี่ยวสุริยนต์แล้วเป๊กก็ชอบทักเขาด้วยความมั่นใจสุริยนต์เป็นยังไงสบายดีเราก็ไม่ใช่เขาคือไนกี้
ครับผม
ค่ะฉันขอโทษ
รีบวิ่งมาในห้องรีบวิ่งมาในห้องอ้าวไนกี้ที่ขอโทษ
ค่ะ ไนกี้ที่ขอโทษก็แก่แล้วจ้าก็อย่างนี้แหละ
โอเค ครับ
ครับเรื่องนี้เป็นไงคะ
ก็ เรื่องนี้ก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ก็ไปที่ไหนก็มีแต่คนดูนะครับแล้วก็ มีความภูมิใจแหละที่ที่ได้ได้มาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ครับแล้วก็เพราะว่าได้ได้มาร่วมกับนักแสดงมากความสามารถทุกคนเลยอย่างเงี้ยคือไม่รับไม่ได้แต่ทุกคนจะเข้ามาหาผมว่าเฮ้ย
อ่า
บางทีเขายังพูดไม่หมดเนี่ยเฮ้ยเลวเนาะชั่วเนาะผมบอกเอ๊ะหมายถึงผมแล้วครับไม่ใช่อ๋อในบทใน
หมายถึงบทใช่ไหม
ในบทชื่นชมเล่นถึง
บท <laughs> ชื่นชม เล่นถึง
บอกเลยว่าของแท้
ของแท้
นะคะ
ครับก็ดีใจครับถือว่าเป็นเป็นความดีใจที่ได้ได้ได้มาร่วมงานกับพี่ๆทุกคนครับ
ค่ะ นนกุลล่ะคะ
โอ้เสียงเปลี่ยนเลย
เสียงเสียงสามเสียงสี่มาเชียวคุณ
รู้สึก รู้สึกยังไงบ้างกับ feedback แบบว่าซีรีส์ที่ดีขนาดนี้ค่ะ
ครับ ครับผมก็ดีใจเหมือนทุกคนครับรู้สึกชื่นใจแล้วก็ หายหายเหนื่อยมากๆครับเพราะว่ามันเป็นบทที่สำหรับตัวตัวผมมันแบบ มันค่อนข้างยากสำหรับผมมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบความยาว dialogue หรือว่าซีนดราม่าก็เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเห็น feedback คนดูแบบมันก็เลยหายเหนื่อยเลยครับผม
อ่า
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง